สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ พี่น้องคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางนิเคอินะคะ เช้าบ่ายวันที่ 26 สิงหาคม 2565 นะคะ พี่น้องคะก่อนคำนวณค่ะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ ไปดูวันที่ 25 ก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือเปล่านะคะ วันที่ 25 นะคะ พี่น้องหลุดอีกแล้วนะคะ พี่น้องคะช่วงนี้นะคะนิเคอินะคะ พี่น้องใจอยากให้ทุกท่านตามเลขเด่นประจำวันก่อนนะคะ เพราะว่า หลุดบ่อยนะคะ พี่น้องคะเลขเด่นประจำวันไม่ค่อยหลุดนะคะ พี่น้องคะวันนี้จะให้เด่นประจำวัน 5 และ 4 ก็มานะคะ พี่น้อง 1 4 นะคะ 5 และ 0 พี่น้อง 01 กับ 54 นะคะ พี่น้องคะก็มานะคะ ไม่ค่อยหลุดนะคะสำหรับเด่นประจำวัน แต่ว่าสูตรนี้นะคะ พี่น้องถ้าเปลี่ยนสูตรก็ กลัวหลุดอีกนะคะ แต่ว่าให้ตามเด่นประจำวันก่อนนะคะ พี่น้องคะด้วยความห่วงใยจากใจนะคะ พี่น้อง มาต่อวันที่ 26 นะคะ วันที่ 26 เด่นรอบเช้าอยู่ที่ 2 และ 1 นะคะ พี่น้อง จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ 2 นะคะ 26 21 28 27 29 1 นะคะพี่น้อง 18 17 16 14 15 10 แล้วก็ 11 นะคะ เด่นรอบบ่ายนะคะ พี่น้องคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 8 และ 7 นะคะ จับคู่หาความน่าจะเป็นนะคะ พี่น้อง 82 81 86 80 89 85 นะคะ ชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยนะคะ พี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ 7 นะคะ 78 72 71 79 70 76แล้วก็75นะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะชอบตามไม่ชอบผ่านเช่นเคยนะคะสำหรับเด่นประจำวันนะคะพี่น้องเดี๋ยวใจเขียนไว้ให้นะคะกลัว FC ทุกท่านไม่เห็นนะคะ เด่นประจำวันอยู่ที่6 1และ6นะคะพี่น้องคะ ถ้าใครไม่ชอบนะคะ หรือกลัวหลุดนะคะเพราะว่านิเคอีจะหลุดบ่อยนะคะพี่น้องตามแต่เด่นประจำวันก็ได้นะคะจะหลุดยากกว่านะคะพี่น้องคะ สถิติก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะแต่ว่าสำหรับเด่นประจำวันจะหลุดยากกว่า ตอนนี้นะคะเพราะว่าตอนนี้นิเคอีหลุดบ่อยมากนะคะพี่น้องจนว่า ใจไม่อยากคำนวณนะคะแต่ว่าบางวันก็เข้าอยู่นะคะก็เลยแบบ คำนวณอยู่นะคะพี่น้องก็เลยสลับ บางวันก็สลับมานะคะเช้ามาบ่ายบ่ายมาเช้านะคะถ้าหลุด4ตัวก็หลุดยากบางวันก็หลุดนะคะพี่น้องไม่รู้ว่า จะยังไงนะคะเดาใจยากนะคะสำหรับนิเคอินะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะพี่น้องมาดูนะคะมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ เว้าหลายพี่น้องลืมค่ะ2นะคะ21 28 27ค่ะ18 17นะคะใจก็ชอบ16ด้วยเนาะพี่น้องเนาะ8นะคะ82 81 7ก็78 72 71นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะพี่น้องขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะคลิปต่อไปเจอกันที่ประเทศไทยนะคะพี่น้องคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคมันๆค่ะสวัสดีค่ะ